านผมที่จังหวัดนนทบุรีนะครับพบว่าน้ำขึ้นสูงกว่าทุกๆวันและไม่ลงนะครับเพราะนั้นก็เรียนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราจะยืนอยู่เคียงข้างกันนะครับเราจะต้องผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้ท่านอย่าตกใจนะครับเราจะต้องชนะเราจะต้องรอด จากภัยครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากครับไม่ทราบมีคำถามอะไรไหม ท่านทำไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆทำอย่าตื่นตกใจ นะครับทำไปเรื่อยๆท่านยังพอมีเวลานะครับแต่ขอแนะนำให้ทำตั้งแต่บัดนี้นะครับเป็นต้นไป
ครับระดับน้ำผมขออนุญาตเรียน
ถ้าผมถ้าผมเดานะถ้าผมเดานะครับ สมมุติว่าในเคสที่รุนแรงที่สุด ผมย้ำนะฮะผมเดาในเคสที่รุนแรงที่สุดยังไงก็น่าจะไม่เกินหนึ่งเมตร นะคือหน้าอกผม นี่ผมเดานะฮะขอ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 ยันก่อนนะฮะ ท่านไม่ต้องถามผมนะครับไปทำเดี๋ยวนี้นะครับไปทำเดี๋ยวนี้แต่อย่าตื่นตกใจและผมย้ำกับท่านนะฮะว่าท่านอยู่บนบ้านชั้นสองท่านปลอดภัย ท่านอยู่ในที่ใดก็ตามนะครับที่สูงกว่าพื้นปัจจุบันเนี้ยประมาณเมตรเมตรครึ่ง ท่านก็ปลอดภัย นะครับแต่สำหรับบ้านชั้นเดียวเท่านั้นแหละครับที่ผมเป็นห่วง ศูนย์อพย ความรู้ผมนะครับศูนย์อพยพรังสิตอยู่ในสนามกีฬาสูงอยู่แล้วไม่เป็นไรครับ นะฮะตึกอะไรก็ตามนะครับที่ชั้นหนึ่งสูงกว่าพื้นดินปัจจุบันเนี่ยมากกว่าหนึ่งเมตรขึ้นไป ผมคิดว่าไม่เป็นไร ย้ำนะครับผมคิดนะครับ จากประสบการณ์หลายๆวันที่ผ่านมาแต่ที่มีบ้านอยู่ติดดินนะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านจะต้องทำเดี๋ยวนี้ครับ อีกสักครู่ได้ไหมฮะจะประกาศอีกครั้งหนึ่งเพราะนี่เป็นเรื่องที่เอางี้ฮะเอาผมตัดสินใจเดี๋ยวนี้เลยมาดอนเมืองเดี๋ยวนี้ครับสนามบินดอนเมืองเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขอให้เขาเตรียมทุกอย่างที่นี่ไว้ให้ นะครับรถยนต์ก็จอดมันลันวงลันเวเนี่ยแหละครับรู้แล้วรู้รอด นะครับผมผมคิดอะไรไม่ออกนะนะฮะผมว่าดีที่สุดแล้วครับมาที่นี่ นะครับ
คือน้ำที่แตกจากประตูคลองบ้านพร้าวนะครับยังไม่สามารถที่จะไหลไปถึงบริเวณดังกล่าวได้นะครับพื้นที่ที่ท่านรัฐมนตรีเตือนไปนะครับก็คือผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่คลองหลวงนะครับเชียงรากน้อยลำลูกการังสิตตอนบนนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับในเขตสายไหมนะครับอยากจะเตือนเพิ่มเติมนะครับไปยังพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์หมู่บ้านไวท์เฮาส์นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนหนาแน่นนะครับขอให้อพยพตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับน้ำจะสูงตั้งแต่ห้าสิบเซนติเมตรจนถึงหนึ่งเมตรไม่เกินนะครับนะครับขอให้อพยพนะครับโดยเฉพาะทรัพย์สินที่มีค่ารถยนต์นะครับหรือของที่เปียกน้ำแล้วเสียหายขอให้อพยพขึ้นที่สูงนะครับสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านชั้นเดียวนะครับขอให้มีการอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับและมาที่ดอนเมืองซึ่งเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีนะครับบอกว่าจะเร่งดำเนินการในการจัดหาพื้นที่ที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ผมขออนุญาตเพิ่มเติมกับสื่อมวลชนนิดนึงนะครับจุดที่
ผมผมผมขยายนิดได้ไหมฮะ ประชาชนชาวกรุงเทพที่อยู่ในกรุงเทพชั้นในนะครับ ขอให้ท่านสบายใจ ท่านไม่ต้องทำอะไร นะครับประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพชั้นในและผมทั้งสองคนไม่ได้เอ่ยชื่อท่านไม่ต้องตกใจอะไรทั้งสิ้นสองนะครับถ้าเราโชคดี พวกผมจะกลับไปสู้ใหม่ แต่ว่าไม่ใช่สู้ตรงนั้นนะครับมันยังมีแนวถนนที่ลึกไปกว่านั้นเพราะนั้นจะไปสู้ใหม่นะครับเป็นตัวแทนของท่าน อย่าเพิ่งสิ้นหวัง นะครับไม่ใช่ว่ายอมแพ้แล้วถอยแล้วไม่มีทางครับนะครับแต่ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยท่านต้องถอยก่อน
ครับผมขอเรียนเพิ่มเติมนะครับขณะนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีนั้นกำลังหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะพยายามแก้ไขป้องกันไม่ให้พื้นที่นะครับที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนนั้นนะครับถูกน้ำท่วมและก็ขณะนี้กำลังหาแนวนะครับในการป้องกันน้ำที่จะลุกลามเข้าไปในพื้นที่พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีความคืบหน้า จะนำมาเรียนกับพี่น้องประชาชนในลำดับต่อไปนะครับผมสร้างอขอทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับและสื่อมวลชนนิดนึงถ้าหากว่าจะซูมมาใกล้ๆนะครับจะเห็นชัดว่าจุดที่แตกนะครับบริเวณวงสีแดงคือประตูระบายน้ำคลองบ้านพร้าวนะครับอยู่ในเขตปทุมธานีนะครับแตกจากแม่น้ำเจ้าพระยาและไหลลงมานะครับประตูนี้จะเห็นชัดนะครับว่าปัจจุบันเป็นรูปแบบนี้นะครับตอนที่ยังไม่มีการแตกแต่ การแตกหรือว่าการแคลกของน้ำนะครับไม่ได้แคลกตรงประตูนะครับแต่บริเวณด้านข้างประตูนะครับจึงทำให้เกิดน้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรนะครับและกินเป็นพื้นที่บริเวณกว้างนะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกนะครับจึงเป็นห่วงขอให้มีการประกาศเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ผมกับท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไปแล้วนะครับขอให้มีการอพยพก่อนเพื่อ ความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ น้ำจะไหลออกเป็นอย่างนี้นะครับแม้ว่าจะได้มีความพยายามในการที่จะกอบกู้พนังกั้นน้ำหลายชั่วโมงแล้วก็ตามนะครับแต่ท่านนายกเกรงว่าจะเกิดภัยพิบัติกับพี่น้องประชาชนจึงขอให้เตือนในพื้นที่ดังกล่าวก่อนและให้มีการอพยพนะครับครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับถ้าหากว่าพณท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วอาจจะมีการแถลงจากท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับ